ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านนะครับ อยู่ในตัวเมืองโคราชนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าหลายแห่งนะครับ ห่างจากโรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุกมาประมาณ สามร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะเป็นบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับ มีบ้านจัดสรรอยู่หลายโครงการนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ มีเนื้อที่ แปดสิบสี่จุดเก้า ตารางวานะครับ อยู่ห่างจากแม็คโครหัวทะเลมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เป็นที่ดินในตัวเมืองนะครับ ถมดินไว้สำหรับสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ติดกับถนนสาธารณะทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยางนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ สามารถมาประกอบกิจการค้าขายได้นะครับ อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากวัดหนองตะลุมปุกนะครับ ห่างจากโรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุกมาประมาณ สามร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ ถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองสี่ นะครับ เส้นราชสีมาโชคชัย อยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้ไป สองร้อยห้าสิบ เมตร สามารถเข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ มาประกอบกิจการค้าขายได้นะครับ อยู่ใกล้กับทางสามแยกนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ สิบ เมตรแค่นั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ สิบสี่ เมตรนะครับ แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับ ยาวเข้าไป ยี่สิบสี่ เมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด แปดสิบสี่จุดเก้า ตารางวานะครับ ห่างจากแม็คโครหัวทะเลนะครับ ดูโฮมหัวทะเลนะครับ ห่างมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เทสโก้โลตัสสาขาหัวทะเลและโฮมโปรหัวทะเลนะครับ อยู่ห่างจากนี้ไป สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงเรียนบุญวัฒนานะครับ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอยู่ห่างจากนี้ไป เก้า กิโลเมตร ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชนะครับห่างจากที่ดินแปลงนี้ไป สิบ กิโลเมตรนะครับเดอะมอลล์โคราชอยู่ห่างจากนี้ไป สิบสอง กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับทางเจ้าของที่ดินได้ให้แบ่งชำระได้ภายใน หนึ่ง ปีไม่มีดอกเบี้ยนะครับ สามารถปิดงวดได้ตลอดอายุสัญญานะครับที่ดินแปลงนี้ไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับโฉนดลอยพร้อมโอนนะครับ รูปแปลงที่ดินจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีหน้ากว้าง สิบสี่ เมตรลึกเข้าไป ยี่สิบสี่ เมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยสอง เมตรนะครับเป็นที่สูงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมบริเวณแปลงที่ดินนะครับ นี่นะครับคือถนนลาดยางบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับด้านนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ กว้างประมาณ แปด เมตรนะครับ แปลงที่ดินของเราจะอยู่บริเวณรถคันสีขาวของเราที่จอดอยู่นะครับ แนวเขตจะอยู่บริเวณแนวกำแพงนะครับที่ดินแปลงนี้จะมีแนวกำแพงล้อมรอบนะครับแนวเขตชัดเจนนะครับเนื้อที่ แปดสิบสี่จุดเก้า ตารางวา เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทนะครับสามารถวางดาว ห้าแสน บาทเข้าใช้พื้นที่ได้นะครับส่วนที่เหลือผ่อนชำระรายเดือนรายปีนะครับกับทางเจ้าของได้นะครับตามแต่ผู้ซื้อสะดวกนะครับ ชำระได้ทั้งรายเดือนรายสามเดือนหรือจะชำระเป็นรายปีนะครับ ปิดงวดได้ตลอดอายุสัญญานะครับ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีการถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสูงกว่าถนนลาดยางด้านหน้าประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะครับสามารถมาสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับ เป็นที่ดินเปล่านะครับมีแนวเขตชัดเจนนะครับแนวรั้วชัดเจนนะครับเป็นรั้วคอนกรีตนะครับทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับหากท่านใดต้องการที่จะมาทำกิจการค้าขายนะครับมาเปิดห้างร้านต่างๆก็สามารถทำได้นะครับ แปลงนี้ถือว่าเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เฉลี่ยแล้วจะตกตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับที่ดินในตัวเมืองนะครับ มีตลาดสดมีห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับมีห้างร้านมีบริษัทต่างๆอยู่บริเวณรอบๆกับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับมาประกอบกิจการค้าขายได้นะครับเข้าออกได้หลายช่องทาง ด้านนี้จะตรงไปที่ถนนสี่เลนนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับเป็นถนนสี่เลนเส้นราชสีมาโชคชัยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามนะครับทักไลน์เข้ามาขอพิกัดขอดูโฉนดของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ